เคยมีคำถามกับตัวเองไหมครับ ว่าอะไรกันแน่ที่ขีดเส้นแบ่งระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันผ่านนิทานเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า ยาผีบอกครับ ซึ่งจะพาเราไปติดตามชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งในแต่ละช่วงแต่ละตอนที่น่าสนใจมากๆเลย ทำไมชีวิตเรามันไม่ราบรื่นเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ อืม เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมครับ คำถามที่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางของตัวเอกในเรื่องนี้เลย ที่จะพาเขาออกจากวังวนของความล้มเหลว เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกในชีวิตของเขากันเลย กับชีวิตแห่งความล้มเหลว ซึ่งเป็นวงจรที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งบางทีเราอาจจะเคยเจอสถานการณ์คล้าย ๆ กันนี้ก็ได้นะ ชีวิตของเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นพ่อค้าเร่ครับ เดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อขายสิ่งที่เรียกว่ายาผีบอก อ้างสรรพคุณนี่โอ้โหครอบจักรวาลเลยครับ ตั้งแต่ปวดหัวตัวร้อนไปยันเบาหวาน ซึ่งแน่นอนว่าช่วงแรกๆ เนี่ย คนก็หลงเชื่อคารมของเขา ควักเงินซื้อกันใหญ่เลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะย้ายเมืองไปเรื่อยๆนะครับ แต่ชีวิตของเขาเนี่ยกลับไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย มันก็คือการหนีจากปัญหาเดิมๆไปเจอที่ใหม่ แล้วก็วนลูป หลอกลวง โดนจับได้ แล้วก็หนี เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น แต่ก็นั่นแหละครับ ในที่สุด ชื่อเสียงในทางแย่ๆของเขามันก็เดินทางเร็วกว่าตัวเขา พอไปถึงเมืองใหม่ปุ๊บ ก็มีคนจำได้ทันที แล้วก็แจ้งทางการอย่างรวดเร็วเลยครับ จบสิ้นชีวิตพ่อค้าเร่ของเขาด้วยการถูกจับในข้อหาขายยาเถื่อน และนี่แหละครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา มันดันเกิดขึ้นในที่ที่ไม่มีใครอยากไป ก็คือในคุก ที่ซึ่งความมืดมิดและความสิ้นหวังเนี่ยกลับมอบบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้กับเขา ในห้องขังเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ นอกจากโทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว โทษโชคชะตา โทษฟ้าดินที่ทำให้ชีวิตตัวเองต้องล้มเหลวบ่นพึมพำว่าทำไมคนอื่นเขาสำเร็จง่ายจัง แต่ทำไมชีวิตเรามันต้องเป็นแบบนี้ จนกระทั่งมีนักโทษอีกคนได้ยินเข้า แล้วคำถามที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลก็ดังขึ้นมาครับ โทษแต่โชคชะตาฟ้าดิน เคยโทษตัวเองบ้างหรือเปล่า โอ้โหคำถามสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ แต่มันเหมือนโดนค้อนทุบเข้ากลางใจเลย บังคับให้เขาต้องหันกลับมามองตัวเองเป็นครั้งแรก จากคำถามนั่นเองครับที่นำไปสู่สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อนี่แหละครับ นั่นก็คือหลัก สาม ข้อที่เป็นเหมือนกับพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่จะพลิกชีวิตของเขาไปเลย หลัก สาม ข้อนี้ฟังดูง่ายๆนะครับ หนึ่ง เลยคือศีลธรรม ก็คือความซื่อสัตย์นั่นแหละครับ เพราะมันเป็นพื้นฐานของความไว้ใจ สอง คือความมุ่งมั่น คือใจสู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ และสุดท้ายข้อ สาม คือปัญญา เจอปัญหาให้ใช้สมองแก้ ไม่ใช่ใช้เท้าย่ำอยู่กับที่ หรือวิ่งหนี แฮ่แหละครับ ฟังครั้งแรกใครจะไปเชื่อสนิทใจ ตัวเขาเองก็คิดในใจว่าโห ถ้าหลักการนี้มันดีจริง แล้วทำไมคนสอนถึงมาติดคุกอยู่ล่ะ เออ น่าคิดนะครับ ซึ่งคำถามในใจข้อนี้นี่แหละ ที่จะเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในตอนท้าย เอาละครับ ทีนี้เรากำลังจะเข้าสู่บทใหม่ของเรื่องราวกันแล้ว พอพ้นโทษออกมา ก็ได้เวลาพิสูจน์แล้วล่ะครับ ว่าหลักการที่ว่าเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า พอออกจากคุกมาปุ๊บเขาตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ทันทีครับ ไปสมัครเป็นลูกจ้างในร้านอาหาร แล้วบททดสอบแรกก็มาถึงอย่างรวดเร็วเลยครับ เขาเจอกระเป๋าเงินที่ลูกค้าลืมไว้ เงินเต็มกระเป๋าเลยนะครับ แต่เขาเลือกที่จะคืนเจ้าของ การกระทำเล็กๆเนี่ยแหละครับ ที่ซื้อใจเถ้าแก่ได้เต็มๆ เป็นจุดเริ่มต้นของความไว้วางใจเลย แล้วดูเส้นทางชีวิตใหม่ของเขาสิครับ จากลูกจ้างธรรมดาธรรมดา ขยับขึ้นมาเป็นคนคุมเงิน และในที่สุด เถ้าแก่ก็ไว้ใจถึงขนาดยกกิจการให้ดูแลต่อเลย มันช่างแตกต่างจากชีวิตเก่าของเขาแบบคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ พอได้เป็นเจ้าของเองเนี่ยเขาก็ยิ่งนำหลัก สาม ข้อมาใช้เป็นเหมือนเข็มทิศเลยครับ ทั้งเรื่องความซื่อสัตย์กับลูกค้า ความมุ่งมั่น เปิดร้านทุกวันไม่มีขาดทุน ไม่มีทางลัด แล้วก็เรื่องปัญญาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อย่างเช่นตอนที่ฟืนหมดเนี่ย แทนที่จะปิดร้านก็ไปขอยืมจากเพื่อนบ้านก่อน ทุกอย่างนี้แหละครับที่ทำให้ร้านของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ หลายปีผ่านไปครับ ในที่สุดเขาก็สามารถใช้หนี้ค่าเซ้งร้านได้จนหมด และพอเขาได้มองย้อนกลับไปนะ เขาถึงได้ตระหนักเลยว่า ความสำเร็จในชีวิตใหม่ทั้งหมดของเขาเนี่ย มันมาจากการยึดมั่นในหลักการ สาม ข้อที่ได้เรียนรู้มาจากในคุกวันนั้น ล้วนๆเลย และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วครับ เป็นการเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่จะเปิดเผยความจริงสูงสุดของเรื่องราวทั้งหมด วันหนึ่งครับ โชคชะตาก็เล่นตลกพาเขากลับไปเจออาจารย์เก่าจากในคุกอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นนี่มันโอ้โห มันน่าสะเทือนใจมากเลยครับ เพราะในขณะที่ศิษย์กลายเป็นเถ้าแก่ที่ประสบความสำเร็จ อาจารย์ผู้สอนกลับกลายเป็นขอทานอยู่ข้างถนน แล้วอะไรคือความแตกต่างของคนสองคนนี้คำตอบมันง่ายมากครับ คนหนึ่งรู้แล้วก็ลงมือทำในขณะที่อีกคนรู้เฉยๆ แต่ไม่ได้ทำผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยต่างกันสุดขั้วแบบที่เราเห็นนี่แหละครับ และคำตอบของอาจารย์ก็เรียบง่ายแต่เจ็บปวดมากครับ เขาบอกว่าก็รู้แต่ทำไม่ได้ โอ้โหคำคำนี้มันบอกทุกอย่างเลย ว่าความรู้เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ถ้าหากมันขาดการลงมือทำ เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า ในชีวิตของเราเนี่ยเรามีความรู้ตั้งมากมายที่ยังไม่ได้ลงมือทำอยู่หรือเปล่า แล้วระหว่างความรู้กับการลงมือทำเนี่ยอะไรกันแน่ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง